สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกมฟีฟายนะครับ วันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่าทำงาน ทุกวันเลย แล้วก็จะมาอัดตอนกลางคืนแทนนะครับ แล้วก็ลงเรื่อยๆ พร้อมกันนะครับ อุ้ย เสียงอะไรวะ เราไม่สามารถพูดดังได้นะทุกคน ยังรับไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว รับได้ยัง ยังไม่รับ ไปเล่นเลย เปิดแสงกันละกัน เราไม่สามารถพูดดังได้นะครับเพราะว่า
I've done this a thousand times.
เปิดเสียง
In virtual reality.
แค่นี้ก็เสียง ดังแล้ว
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไม่ต้องเล่นเสียงดังมากหรอกเนาะ ไปเลยครับ โอ้ยไม่ค่อยชินปุ่มไปเล่นนะนั่นนะ ไม่ครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พบศัตรูแล้ว
เชี่ยใครยิงวะ
First blood.
เพื่อนดูสิยิงสิ เออ เอากลับแล้ว
Double kill.
สวย ดูสิเขาดูตามากเลยเหรอคะ
I can take you all by myself.
วันนี้เราไม่สามารถพูดดัง ได้นะทุกคน
I need nobody. Let's go again.
แม่เราด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ทรมานมาก
ขอของหน่อย
อยากเล่นเกมแต่ทรมานมากเลยที่ต้องพูดเสียงจับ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 แบบนี้ ทุกคนน่าจะได้ยินแหละไป วันนี้เราก็จะแต่งเป็นสุดหล่อ สุดหล่อตีลังกาวันนั้น นะครับผม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ฮะ เพื่อนเปิดใหม่เราไม่ได้ยินนะครับ นี่เราไปหนึ่ง
First blood. Double kill.
แล้วใครมันยิงเราวะ เราไปขโมยปืนเพื่อนมา โอ้โหตัวเล่นวะ สวยเลยเพื่อน
Triple kill.
เอาเลยเพื่อนเราเก็บของรอ สุดยอด สุดยอดมากเลยเพื่อน ตัวอุ๊ย ไม่ได้ยิงใครเลย
ของอยู่นี่
อะไรอะไหนขอดูหน่อย
ขอบคุณนะ
อุ้ยปืนนี้เราชอบเล่นมากเลย
ขอของหน่อยของหน่อย
แต่เราก็เล่นเป็น ไป
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เพื่อนเขาเห็นเราก็ให้นะเมื่อกี้ก็มันโดนอุ้ยลืมจะเกาะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยเพื่อนเก็บเอาเลยว่ะ
First blood. Double kill.
อุ้ยมันอยู่ไหน อุ้ยดูไม่ได้ยิงเลยอ่ะ เพื่อนมันเก่งเกินดูดีแล้วเมท87ไหนเราจะบุกดีเผื่อ ยิงได้
I may not be a game master,
ของอยู่นี่
but I am a master of games.
เราจะลองบุกดูนะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเราจะลองบุกดูเผื่อจะชนะ ไปปุ๊บ ตายปั๊บนี่ก็ไม่เอานะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พบศัตรูแล้ว
เวลาเราก็ยิงได้นะ
First blood.
โอ้ยเพื่อนขอโทษ เรามองไม่เห็นคนจริงๆเมื่อกี้
Double kill.
สู้ๆครับเพื่อน
Double kill.
ยิง โอ้โหเท่อะ เฮ้ยดูทำศพเราดิ เพื่อนอย่าทำศพเขา เดี๋ยวก็จะเจอดราม่าเลย
I may not be a game master,
ปืนนี้เลยแล้ว
<laughs> but I am a master of games.
กัน
ฉันรวย ขอของหน่อย
เพื่อนขออะไรวะ เราไม่สามารถซื้อให้ได้เลย มันจะขอของแพงวะ
ของอยู่นี่
อย่างงี้เพื่อนแม่งชอบกัดเรายั่วใช่ปะเนี่ย ก็ปาอะไรนักหนาเพื่อน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
เป็นไงกูยิงเจ็บปะเพื่อน
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
Double kill. Triple kill.
นี่ เอาวะ จบะไปละ